สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะพาพี่น้องมาเอ่อ มารีวิวสินค้าใหม่นะครับ ความจริงกับว่าแม่นสินค้าใหม่หรอกครับ เป็นสินค้าที่ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มารีวิวนะครับ เป็นไฟไฟฉายนะครับ นี่ ไฟฉายกันน้ำ นะครับ ยี่ห้อ Randy นะครับ ก็เป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นนะครับ ทนทานดี ผมซื้อมาตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สองแล้ว randy RD เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ T หก randy RD เจ็ดศูนย์เก้า T หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ มีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เก็บประจุไฟได้ดีนะครับ ขนาดที่หก หกพัน เขาบอกว่าเนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ จุไฟได้ หกพัน มิลลิแอมป์ในการชาร์จ หนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้มาในราคา ห้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ความจริงก็แพงกว่านั้นอยู่ แต่ว่าได้ ได้ส่วนลดนะครับ ได้ส่วนลดพอดีซื้อช่วงโปรโมชั่น <coughs> นะครับ ก็มันดียังไงครับ อย่างแรกเลยมันทน ตัวเก่าผมใช้มาประมาณ สาม ปีแล้วยังไม่เสียเลยนะครับ ใช้ตอนไปวิ่งว่าวไปปล่อยว่าวก็จะใช้แบตตัวนี้แหละ ส่องไฟกลางคืนนะครับ ดูว่าวดูอะไรนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้ส่องไฟได้ระยะทางนี่ ระยะไกลนี่ หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ส่องได้ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ดีจริงๆครับ ทนด้วยนะครับ ราคาอาจจะแพงนิดนึงนะครับ ห้าร้อย กว่าบาท ความจริงเขาติดราคาไว้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ผมได้โปรโมชั่นช่วงลดราคา ก็เลยเหลือ ห้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ก็ในความจริงแล้วเขามีของแถมมาด้วยนะ ข้างนอกเป็นกระเป๋าอะไรหรอกนะครับ กระเป๋านะครับ กระเป๋าคาดอย่างนี้นะครับ <coughs> ไม่ได้เอามาให้ดู เดี๋ยวแกะกล่องว่า <coughs> มีอะไร ข้างในกล่องนะครับ มีสายนะครับ สายคาด แล้วก็มีตัวแบต ยังไม่ได้แกะเลยครับ ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะ พอดีตัวเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับ อืม เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จ ที่ชาร์จไฟนะครับ นี่ที่ชาร์จไฟ ที่ชาร์จไฟ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ จะปรับไฟได้ มีหนึ่งสายชาร์จนะครับ สีเทาๆเหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้นะครับ เหมือนกับไฟ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะครับเนี่ย ถ้าแกะออกเป็นฐานนะ นี่ผมแกะให้ดูเป็นถ่านครับ สามพัน มิลลิแอม เขาเขียนว่า สามพัน มิลลิแอมนะครับ สองก้อนนะครับ ถ่านชาร์จได้นะครับ เอาไว้เหมือนเดิมครับ สามพัน มิลลิแอม สองก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ยังไม่เคยชาร์จเลยนะครับ แกะครั้งแรกเลย กดครั้งที่หนึ่งก็จะสว่างอย่างนี้นะครับ อืม แบตนี้ส่องได้ไกล หนึ่งพัน เมตรนะครับ ผมยืนยันเลยว่า เพราะว่าผมใช้มาแล้ว สามปีกว่าเกือบสี่ปียังไม่เสียครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะ ไปส่องกบส่องเขียดก็ได้ ผมก็เคยไปส่องจิ้งหรีด เอาแบตตัวนี้นะครับ ไปไต่จิ้งหรีดหรือไปส่องจิ้งหรีดก็แบตตัวนี้แหละ ไปไต่จิ้งหรีดกับน้องผักกาด น้องข้าวหอม กับน้องจุดจี๊ดนะครับ ตัวนี้สว่างทนครับ ชาร์จหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรอบนี่ใช้ได้ โอ้ เป็นอาทิตย์กว่าจะหมดนะครับ เป็นอาทิตย์กว่าจะได้ชาร์จใหม่นะครับ กดหนึ่งครั้งได้แสงแบบนี้ครับ กดสองครั้งครับ ครั้งที่สองเป็นแบบนี้ครับ กดครั้งที่สามปิด <coughs> มันจะมีสองไฟสองระดับ ครั้งที่หนึ่งแสงแบบหนึ่ง ครั้งที่สองแสงแบบหนึ่ง ครั้งที่สามปิดนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ที่เหลือก็เป็น เป็นสายคล้องเนาะ สายคล้อง เดี๋ยวจะเอา เอาใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็จะใส่ศีรษะคาดศีรษะนะครับ <coughs> เดี๋ยว สายใหม่นะครับ มันอาจจะเอาเข้ายากหน่อยครับพี่น้องครับได้ไหม ของใหม่ครับ ของใหม่ เอาเข้ายากหน่อยนะครับ เนาะ เดี๋ยวเอาเข้าเสร็จแล้วยังไงจะขอให้ดูเด้อพี่ อันนี้มันอาจจะเอาเข้ายากหน่อยครับ เอาเป็นว่ายังไม่เข้าไปนะครับ แต่ขอยืนยันว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ใช้ดีใช้ทน ใช้ส่องกบส่องเขียดนะครับ เหมาะอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ พี่น้องที่เอาไปใช้ปล่อยว่าวกลางคืนเนาะ เอาไปแลนวาวยามคืนนะครับ ได้เลยครับตัวนี้ ส่องได้ไก่เงี่ยงวาว ส่องว่าวกลางคืน ว่าวที่ขึ้นไปสูงๆ เอาตัวนี้ส่องเห็นว่าวแน่นอนครับ เนาะ เป็นยี่ห้อที่ผมแนะนำเลยนะครับ ใช้ทนใช้ดียี่ห้อของญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับ ผมมายืนยันว่านี่ ไฟฉายนะครับ รุ่น RD เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ T T6 นะครับ ทนจริงๆ ผมซื้อตัวที่สองครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำต่อเลย เอาไปส่องกบส่องเขียดส่องจิ้งหรีดหรือว่าส่องไฟวาวก็ได้นะครับ เนาะ ก็เป็นสายคาดธรรมดานะครับ อย่างนี้ <coughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย <coughs> เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมนอกประกาศด้วยนะครับ พอดีไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายช่วงปีใหม่ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิป ตอนนี้ก็มาลงคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ บ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ